ความชราเป็นสาเหตุของโรคกระดูกพรุนจริงหรือฟังคำตอบกันครับจากศาสตราจารย์ดรเจริญกระบวนรัตน์ครับ
เห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเข้าสู่วัยที่เรียกว่าวัยเสื่อมพอมาเกินอายุขึ้นมาสามสิบกว่าแล้วการเสื่อมก็จะเพิ่มขึ้นการเสื่อมก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ย้อนกลับไปที่วัยเด็กวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวได้ทำอะไรไว้บ้างเคยเคลื่อนไหวไหมเคยออกกำลังกายไหมคือการใช้ชีวิตของแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนี่ยหรือแต่ละสังคมเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับขาดนะพวกแคลเซียมต่างๆเนี่ยนะครับหรือวิตามินดีที่เข้ามาช่วยเสริมเนี่ยเลยทำให้สูญเสียการเคลื่อนไหวหรือบางส่วนของร่างกายไปมันก็ส่งผลต่อการเสื่อมสภาพของโครงกระดูกได้นะครับเราไม่สามารถหยุดยั้ง ความเสื่อมได้นะครับอันนี้สำคัญแต่เราสามารถชะลอความเสื่อมได้ด้วยการออกกำลังกายให้ถูกต้องเหมาะสมในแต่ละด้าน